ตำนานใบยักษ์นะ
เปรตอีกา คือเปรตที่มีร่างกายเป็นอีกาขนาดใหญ่ มีไฟลุกท่วมตัว ได้รับความทุกข์ทรมานมาก มีบุพกรรมคือ แต่เดิมก็เป็นอีกา เขาจัดเตรียมอาหารไว้เลี้ยงพระ เอาอาหารตั้งวางไว้ ก็มาจิกกินอาหารที่เขาจะเอาไปเลี้ยงพระ ตายแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตอีกา ดังนั้นไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นที่ไปเป็นเปรต แม้อีกามันเป็นสัตว์ไม่รู้เรื่อง แต่ทำไปเพราะความหิว ก็ยังไปเกิดเป็นเปรต เรื่องกฎแห่งกรรมนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ล้วนตกอยู่ในกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เหมือนกองเพลิงใหญ่ ใครจับไฟก็ร้อนทั้งนั้น